ทรงนี้จะเป็นทรงฟาร่าสั้นแบบไดหงายนะคะ วิธีการไดเราจะวางแปรงไว้ด้านบน ดึงผมนะคะจากโคนถึงปลาย แล้วใช้แปรงเกี่ยวที่ปลายผมหมุนขึ้น ดึงให้แน่นแล้วใช้ไดร์เป่าบนเป่าล่างนะคะ แล้วก็ดึงลูดหลายๆรอบเพื่อให้ได้ความเงา ได้ความเป็นสปริงของเส้นผมนะคะ ใช้แปรงเกี่ยวปลายผมให้แน่นแล้วพันขึ้น ไดร์เป่าบนเป่าล่าง การเป่าบนลอนผมจะได้แน่นขึ้นนะคะ จะได้ความเป็นสวอนที่สวย การที่เราดึงลูดบ่อยๆหลายๆรอบ ลูดเพื่อให้ได้ผมเงา ผมจะไม่แห้งกระด้างนะคะ แต่ถ้าเราพันแล้วเป่าเลย ผมจะแห้งกระด้าง ลอนจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ การใช้แปรงเราจะใช้แปรงขนาดเล็กตามความยาวของเส้นผม สำหรับผมทรงนี้ จะต้องดัดก่อนนะคะ ต้องดัดก่อน เวลาไดร์ออกมาลอนผมจะสวยดูเป็นธรรมชาติ แล้วได้ลอนเยอะ ลอนก็ จะได้เด้ง เป็นสปริงได้เงางามนะคะ ถ้าผมที่ไม่ไดจะได้แค่ความโค้งและเป็นสวอนแบบ ลอนน้อยนะคะ ลอนได้ไม่เยอะ ความขอดของลอนก็ได้น้อย ฉะนั้นผมทรงนี้จะต้องได ฉะนั้นผมทรงนี้จะต้องดัดนะคะ ดัดก่อน ทรงจะสวยงามกว่าผมที่ไม่ได้ดัดและไดอยู่ทรงได้นานกว่านะคะ การแบ่งผมไดแต่ละช่อ ต้องแบ่งให้พอดีกับแปรงนะคะ อย่าให้ล้นแปรง ตักผมด้านบนนะคะ ตักผมด้านบนหมายความว่า ให้ เอาแปรงไว้ด้านบนแล้วก็ พันผมขึ้นนะคะ พันผมขึ้นให้ได้ ตามขนาดของแปรงเวลาเราพันเข้าไปเนี่ยจะได้ ความเป็นลอนได้สวยงามตามขนาดของแปรงที่เราใช้นะคะ ถ้าอยากได้ลอนเล็กเราก็ใช้แปรงเล็กนะคะ แต่ถ้าลอนใหญ่สำหรับผมสั้นแล้วจะได้ลอนไม่เยอะจะได้แค่ความโค้งเท่านั้นนะคะ แปรงเล็กจะได้ลอนที่สวยงามกว่า เพราะว่าเราพันได้หลายรอบกว่านะคะ การแบ่งผมจะต้องชัดเจนนะคะ ให้เรียบร้อย อย่าให้รุงรัง การทำงานก็จะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราแบ่งผมชัดเจน ให้ดูสะอาดนะคะ การเก็บงานแต่ละช่อ เราก็จะ เก็บตามภาพนี้เลยนะคะ แบ่งช่อผมให้พอดีแปรง เราใช้แปรงตักผมหมุนขึ้นด้านบนนะคะ หมุนขึ้นแล้วใช้ แปรงเกี่ยวที่ปลายผมแล้วหมุนเข้าไป อย่าให้ปลายผมหักนะคะ ก่อนที่เราจะหมุนแปรงเข้าไป ดึงให้ได้วงกลมก่อนแล้วค่อยหมุนเข้าไปนะคะ จนกว่าผมจะแห้งเราจะดึง ลูดจนกว่าผมจะแห้ง พอผมแห้งเราก็จะพันแปรงให้แน่น แล้วก็ใช้ไดร์เป่าบนเป่าล่างนะคะ แห้งพอหมาดๆนะคะ เราทำหลายๆรอบ เราจะได้ความเป็นสปริงนะคะ การดึงแต่ละรอบเราไม่ใช่ดึงให้ผมยืดนะคะ แต่เราดึงเพื่อให้ได้ความเงา ให้ได้ตามรูปทรงของแปรงนะคะ ถ้าดึงยืดออกมา ก็จะไม่ได้ลอน เราต้องดึงให้ลูดไปตามรูปทรงของแปรง เวลาเราไดเสร็จเราก็จะเก็บงานนะคะ เพื่อให้ได้ลอนแน่นขึ้น สำหรับคนที่มีความชำนาญอยู่แล้ว ถ้าข้อมือแข็งๆเนี่ย ก็สามารถไดได้เลยไม่ต้องตามเก็บงานก็ได้นะคะ แต่ละช่อ แต่ถ้าเราต้องการความเนียบของงาน เราก็เก็บงานไปด้วยนะคะ ทุกช่อที่เราทำ เราจะได้ความเนียบมากกว่านะคะ ความ เนียบของลอนก็จะได้ความเป็นสปริงและแน่นกว่า ใช้ผมพับขึ้นมานะ พับขึ้นมาข้างบน ทับไว้ที่แปรงนะคะ แล้วก็ดึงลากลงไปนะคะ ดึงลากลงไป ประมาณนี้นะคะ ลากลงไปปุ๊บก็เกี่ยว ปลายผมเข้าที่แปรงแล้วก็พันขึ้นมานะคะ ลองทำตามคลิปดูนะคะ ถ้าใครที่กำลังฝึกอยู่ ทำบ่อยๆค่ะ จะได้เกิดความชำนาญ ผมดัดนี่จะได้ง่ายกว่าผมที่ไม่ได้ดัด ถ้าเราใช้แปรงขนาดใหญ่ก็ได้แค่ความโค้งนะคะ แต่ถ้าแปรงเล็กเราจะได้ลอนที่ขอดและสวยงามมากกว่า เราไดแต่ละช่อนะคะ ให้เสร็จ เราก็จะมาเชื่อมระหว่างช่อ ไม่ให้ช่อผมแยกกันนะคะ เนี่ยเราจะเก็บงานทุกรอบ จะได้ลอนผมที่แน่นและสวยงาม อยู่ทนอยู่นานได้ถึงอาทิตย์เลยนะคะ นี่ตอนนี้ เราก็จะมาเชื่อมช่อนะคะ ดูจากวิธีการได ใช้แปรงเกี่ยวผมแล้วดึงออกไปนะคะ ใช้ผมพับเข้ามาบนแปรงแล้วดึงเกี่ยวออกไปนะคะ ดึงให้ได้เท่ากันทุกเส้นนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เจ็บ ถ้ารู้สึกว่าผมสะดุด หรือว่ามีเส้นผมเส้นใดเส้นหนึ่งรั้งอยู่ ให้ปล่อยออกแล้ว ทำใหม่นะคะ ใช้มือประคองช่วยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ผมหลุดออกจากแปรงนี่ ก็จะเป็นการวิธีเชื่อมช่อนะคะ ระหว่างที่เราไดเสร็จแล้วเราก็จะมีเชื่อมช่อให้ผมเชื่อมกันนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อนช่อใดช่อหนึ่งนะคะ จะได้ไม่แยกกันนะคะ เวลาเราใช้มือสางเนี่ย ปลายผมจะไม่พันกัน ถ้าเราไดปลายผม ได้พลิ้วสลวย แต่ถ้าเวลาเราไดเสร็จเราเอามือสางเลย ถ้าผมพันกันแปลว่า ปลายผมหักนะคะ เราจะต้องไดแบบไม่ให้ปลายผมหักหมุน ตรงปลายผมให้ผมเนี่ยหมุนรอบแปรงก่อนนะคะ ไม่ใช่ให้แปรงนี่หมุนรอบๆให้ปลายผมเราเนี่ย หมุนรอบแปรงเพื่อให้ปลายผมไม่หักนะคะ ดึงจนสุดปลายผม หมุนหลายๆรอบ หมุนหลายๆรอบ แล้วก็ค่อยพับเข้าไปนะคะ ปลายผมนี่ให้หมุนรอบแปรงก่อน เวลาเราดึงมาที่ปลายผมเราจะหมุนแปรงหลายๆรอบเพื่อให้ผมเนี่ย ปลายผมนี่ มีความพลิ้วนะคะ มีความพลิ้ว เริ่มแรกเราจะไดโคนผมให้แห้งก่อน นะคะ เวลาพับปลายเข้าอย่าให้ปลายผมหัก เราจะเก็บงานนะคะ แต่ละช่อ เนี่ย พอช่อผมแยกกันเราก็จะจับเชื่อมช่อนะคะ ให้ balance กัน ผมทรงนี้จะสำคัญอยู่ตรงที่ปลายผมนะคะ ดึงปลายผมให้แน่น ทุกครั้งที่เราไดเสร็จแต่ละช่อเราจะเชื่อมช่อนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นร่องระหว่างช่อ ช่อนี้เป็นช่อมงกุฎนะคะ ช่อบน เราจะได้คว่ำลงนะคะ แล้วก็ยกโคนค่ะ เราไดคว่ำลงแล้วก็ดึงปลายผมให้แน่น เวลาเราปล่อย ลงมาปลายผมก็จะสวอนเองนะคะ ปลายผมก็จะสวอนขึ้นมาเอง เราไดแน่นๆ ทั้งสองช่อนะคะ จะไดเหมือนกันข้างบน ก็จะเหลืออีกช่อหนึ่งนะคะ ยังเหลืออีกช่อหนึ่งที่ยังไม่ได้ไดนะคะ ทั้งสองช่อจะไดเหมือนกัน ช่อบนนี้เรายกโคนจะได้ความทุยนะคะ หัวจะได้ไม่แบน เวลาเราไดออกมาทรงจะสวย การดึงนะคะ มองดูหัวโยกจะดูเหมือนว่าเราได ดึงหัวลูกค้า จริงๆแล้ว การโยกนี้ก็จะเป็น แรง ที่เราดึง หัวก็จะโยกตามนะคะ แต่เราไม่ได้ดึงแรงมากนะคะ ไม่ได้ รู้สึกเจ็บนะคะ มาดูวิธีการไดด้านหน้านะคะ เราแบ่งออกมาเป็นมุมสามเหลี่ยมแล้วโยกไปด้านหน้า วิธียกกระบัง แบ่งเป็นสองช่อ ไดทีละช่อ โยกไปด้านหน้าเยอะๆนะคะ โยกไปตามมุมสามเหลี่ยมนะคะ ตัดออกเป็นสามเหลี่ยม ไดทีละช่อ หลังจากนั้นพอได้ไดทีละช่อเราก็จะมาไดรวมกันนะคะ ไดรวมกันโยกมาด้านหน้า ดึงไปด้านหลังนะคะตวัดไปด้านหลัง ไดปัดเรียกว่าไดปัดนะคะ ก็จะได้ผมที่ยกกระบังนะคะ การดึงโยกไปด้านหน้าจะทำให้ได้ยกกระบังได้สวยงามนะคะ แล้วก็ไดคว่ำลงด้านหน้าไดคว่ำลงนะคะ เพื่อให้ยกกระบังได้สวยขึ้นยกโคนนะคะเป็นการยกโคน ตอนนี้เราก็ยกโคนได้แล้วนะคะ เรามาเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความแน่นของทรง กระบังจะได้สวยขึ้นนะคะ อยู่ทนอยู่นาน เราจะจับพันลงด้านหน้าอีกรอบเพื่อยกโคนนะคะ ยกโคนให้กระบังยกสวยขึ้น เราก็ได้กระบังที่สวยงามแล้วนะคะ จัดแต่งทรงด้วยการ หวีด้วยแปรงกระดูกนะคะ ใช้แปรงตักสวอนขึ้น หรือเราจะใช้มือตะกุยขึ้นก็ได้นะคะ เห็นไหมคะผมช่อบน ที่เราไดคว่ำลงจะสวอนขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ดึงปลายให้แน่นแล้วปลายผมก็จะสวอนขึ้นเอง ก็ได้ทรงที่สำเร็จรูปสวยงามแล้วนะคะ สำเร็จรูปแล้ว นี่คือได ฟาร่าสั้นนะคะ ฟาร่าสั้นแบบ ปลายสวอนนะคะ